สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำสปริงเกอร์ติดตั้งบนหลังคากันนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำเลยกันครับ นี่ก็คือสปริงเกอร์ที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต่อเข้ากับ ข้อต่อ เกลียวนอก4 หุนนะครับ ขันเกลียวให้แน่นนะครับ สวมใส่ ท่อขนาด4 หุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับข้อต่อ3ทางนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะ ให้กระจายน้ำนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วน ของ ขาตั้งนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ติดตั้งบนหลังคานะครับ ในส่วนนี้ก็เป็น ข้อต่อ สำหรับสวมเข้ากับ สายยางนะครับ คือเราจะประกอบสายยางกับอุปกรณ์ของเราแล้วก็นำไปติดตั้งบนหลังคานะครับ ท่อทั้งหมดที่ใช้วันนี้จะเป็นขนาด4 หุนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมมีข้อต่อพิเศษที่จะให้ทุกท่านได้ดูด้วยครับ ไม่ค่อยเห็นมีใครใช้เลยครับข้อต่อแบบนี้ ตัวแรกเนี่ยที่อยู่ในมือซ้ายของผมนะครับ ก็จะเป็น ข้อต่อ4ทางมุมนะครับ จริงๆผมต้องการใช้ไอ้3ทางมุม แต่เผอิญว่ามันเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้4ทางมุมมาตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวต้องหาอะไรมาอุด ไว้ด้านหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็คือขาตั้งอีกด้านหนึ่งนะครับ เราลดการใช้ฝาของท่อ PVC นะครับ โดยการใช้ ฝาของน้ำอัดลมมาปิดแทนนะครับ จะทำยังไงนั่นเดี๋ยว ดูกันต่อนะครับ ตัวนี้แหละครับ คือ3ทางมุมนะครับ เหมาะกับการนำมาทำงาน DIY มากๆเลยครับ สวมขาเข้าไปนะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ เนื่องจากหลังคาบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นมุมนะครับ เราทำขาที่มันเป็นมุม งอแบบนี้ก็จะทำให้เข้ากับรูปลักษณ์ของหลังคาบ้านได้ดีครับ นี่คือการตัด นำฝาและคอของ ขวดน้ำอัดลมนะครับ มาใช้ในงานประกอบกับท่อ PVC 4 หุนนะครับ หรือใช้กรรไกรตัดท่อ PVC นะครับ มาทำการตัด เหนียวมากครับ โอ้โหกระเด็นออกไปข้างนอกแล้ว <laughs> เก็บมาแล้วครับ ส่วนที่เราตัดออกมาเมื่อกี้ นำมาสวมเข้ากับท่อสี่หุนนะครับ ที่เรา ตรงนี้ไม่ได้ตัดไปนะมันเป็นท่อเศษ ที่เลยจากการใช้งาน ในโรงเรือนนะครับ ก็ประกอบให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหลของน้ำนะครับ แล้วก็นำมาปิดในด้านหนึ่งของสี่ทางมุม ที่เป็นส่วนเกินมานะครับ ปิดไว้ แต่ผมขาดท่อไปอีก2ตัวนี่นะ สำหรับ นำมาเชื่อมต่อระหว่าง3ทางมุมแล้วก็3ทาง และ4ทางมุมเข้ากับ3ทางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาท่อแป๊บนึงนะครับ เจอพอดีอยู่ใกล้ๆนี่เอง ได้มาแล้วครับ ท่อ2อันที่เราขาดไป ก็ประกอบเข้ากันเลยนะครับ ท่อ PVC ทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้คือ ท่อที่เหลือมาจากการใช้งานนะครับ บางอันก็ขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ เล็กบ้างยาวบ้าง แต่ก็พอนำมาทำงาน DIY ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปยอดกันตอนท้ายนะครับ ว่า ใช้งบเท่าไหร่ นี่คือรูปร่างที่เรา ทำออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนที่จะนำไปต่อกับสายยางครับ เห็นไหมครับมุมโค้งแบบนี้ จะทำให้ติดตั้งบนหลังคาได้ง่ายครับ แล้วก็การกระจายน้ำก็จะไปได้ทั้งสองข้างของหลังคาบ้านนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยครับ